บ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เป็นที่ตั้งของวัดบ้านไร่ ซึ่งในอดีตมีหลวงพ่อคูณปริสุทโธเป็นเจ้าอาวาส วัดแห่งนี้มีพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณที่จัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อคูณ พร้อมจัดแสดงแบบจำลองประวัติ และวัตถุมงคลรุ่นต่างๆของหลวงพ่อคูณปริสุทโธ วิหารเทพวิทยาคม เป็นแหล่งเรียนรู้เชิงวัฒนธรรม ศาสนา และศิลปะ ถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ที่สร้างขึ้นจากปณิธานของหลวงพ่อคูณ ชุมชนบ้านไร่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย มีความเอื้ออาทร มีคุณธรรม ร่วมใจกันพัฒนาหมู่บ้าน ปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเอง มีสินค้าผลิตภัณฑ์ของชุมชนเช่น การทำขนมนางเล็ดที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน การจักสาน เข่ง ตะกร้า ที่ทำมาจากก้านลาน ซึ่งเป็นไม้ประจำท้องถิ่น เที่ยวบ้านไร่ ชุมชนคุณธรรม ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม มรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า พร้อมของฝากจากภูมิปัญญาชาวบ้าน สอบถามเส้นทางและรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง
ขออายุวันโน สุขัง ขอให้จงเป็นผู้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป